เปิดตำนานนักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้ม เมลิซา มัวร์มีพ่อเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ฉายานักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้ม ซึ่งสังหารหญิงสาวไปแล้ว8 ศพ แล้วน้อมรับผลงานสุดสยองนี้ไว้ด้วยความภาคภูมิใจ พ่อของเขาคือคีธ ฮันเตอร์ เจสเปอร์สัน ชายร่างใหญ่ผู้มีชีวิตวัยเด็ก ถูกทุบตีถูกรังแกเวลาไปโรงเรียน เพราะรูปร่างอ้วนเทอะทะ หลังเรียนจบม.ปลาย คีธทำงานขับรถบรรทุก แต่งงานและมีครอบครัวสุดวิเศษ แต่ตลอดเวลานั้น เขามีด้านมืด คือการชอบฆ่าแมว เรื่องนี้สร้างความหวาดกลัวให้ลูกๆเป็นอย่างยิ่ง หลังจากหย่าร้าง คีธยกระดับจากการฆ่าแมว สู่การสังหารคน เมื่อตำรวจพบศพหญิงสาว ทว่ามีนางพยาบาลคนหนึ่งโกหกแต่งเรื่องกับทางตำรวจว่า ร่วมกับแฟนหนุ่มลงมือฆ่าเหยื่อ ทำให้ถูกดำเนินคดี คีธจึงเขียนบอกเล่าว่า เขานี่แหละคือฆาตกรตัวจริง พร้อมลงลายเซ็นรูปวงกลมวาดตาและวาดปากยิ้ม นั่นเป็นที่มาของฉายาที่สื่อตั้งให้ ในฐานะลูกคนโต เมลิซาต้องแบกรับความเจ็บปวดไว้ เธอปิดมันเป็นความลับอยู่หลายปี จนเมื่อลูกสาวเธอถามว่าคุณปู่อยู่ไหน เมลิซาจึงตัดสินใจบอกเล่าเรื่องราวให้โลกรู้ว่า แม้พ่อของเธอจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แต่มันไม่ได้ส่งต่อความโหดเหี้ยมทางสายเลือดอย่างแน่นอน ฉันไม่เคยลืมวันนั้นเลย มันเป็นเดือนมีนาคมปี 1995 ฉันเพิ่งกลับจากโรงเรียน แล้วแม่ก็เรียกคุยก่อนบอกว่าพ่อติดคุก น้องฉันถามว่าเกิดเรื่องอะไร แม่บอกเพียงว่าคดีฆาตกรรม เมลิซ่ามัวรำลึกความหลัง เธอจำได้ว่าพอได้ยินถึงกับเข่าทรุด ในหัวสับสนไปหมด พ่อไม่มีปืน ดังนั้นจึงยิงใครไม่ได้แน่นอน แล้วพ่อฆ่าใครตายด้วยเหตุผลอะไรล่ะ แม่ของเมลิซ่าไม่ได้บอกอะไรมากกว่านั้น เธอกับน้องๆไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทราบเพียงว่าพ่อติดคุกเพราะฆ่าคน ตอนนั้นเด็กหญิงคิดว่าแม่ต้องการปกป้องพวกเธอ อย่างไรก็ดี เมื่อย้อนนึกถึงพ่อ เมลิซ่าก็คิดว่าพ่อน่าจะต้องบีบคอฆ่าคนแน่นอน ด้วยพฤติกรรมแปลกประหลาดบางอย่าง หลายวันต่อมา เธอไปห้องสมุดเพื่อหาดูข่าวเกี่ยวกับพ่อ ผ่านนึกย้อนว่าเคยเห็นพ่อฆ่าลูกแมวเล่น แล้วเอาศพไปแขวนกับที่หนีบผ้า เธอจำได้ว่าตอนนั้นเธอเล่นกับแมว พ่อกระชากแมวออกไปแล้วบีบคอฆ่าทิ้งเสีย ครั้งหนึ่งพ่อพาลูกๆไปเที่ยวน้ำตกแห่งหนึ่ง ระหว่างทางกลับบ้าน พ่อเล่าเรื่องศพที่ถูกพบในจุดนี้ พ่อเล่ารายละเอียดที่มากไปกว่าที่ข่าวนำเสนอ พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้พวกเธอหวาดกลัวพ่อมาก ภายในรถลูกๆได้เห็นอุปกรณ์บางอย่าง เช่นเทปกาวและซองบุหรี่จำนวนมาก ทั้งที่พ่อไม่ใช่คนสูบบุหรี่ เมื่อน้องถามว่าบุหรี่พวกนี้มาจากไหน พ่อตอบสั้นๆว่า ของผู้หญิงที่พ่อรับขึ้นรถมาลูก เมื่อค้นข้อมูลในห้องสมุด สิ่งที่ทำให้เมลิซาตกใจมากขึ้นไปอีก ก็คือเรื่องราวของพ่อ ซึ่งได้สังหารคนไป8ศพด้วยกัน พ่อของเธอเป็นฆาตกรต่อเนื่องสุดโหด นี่คือเรื่องราวชีวิตของพ่อ ตัวตนที่แท้จริงของคีธ ฮันเตอร์ เจสเปอร์สัน เจ้าของฉายานักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้ม วันที่ 22 มกราคม ปี 1990 ชายคนหนึ่งปั่นจักรยานออกกำลังกาย อยู่บนทางหลวงใกล้กับเมืองพอร์ตแลนด์ สหรัฐอเมริกา เขาพบศพผู้หญิงถูกทิ้งไว้ริมทาง เมื่อตำรวจมาตรวจสอบก็พบว่า ศพนี้ถูกล่วงละเมิด และตายโดยการรัดคอ พวกเขาพบเอกสารประจำตัว นำไปสู่การสืบสวนคดีในทันที บาร์เทนเดอร์ของร้านเหล้าแห่งหนึ่งเผยว่า เขาเห็นผู้ตายนั่งอยู่ในบาร์ก่อนหายตัวไป เธอจิบเบียร์คุยกับหนุ่มๆ ก่อนหายออกไปกับใครบางคน หลายสัปดาห์ผ่านไป ตำรวจบุกจับกลุ่มตัวราเวนพาริแนก พยาบาลหญิงวัย 57 ปี ที่แจ้งว่าเธอร่วมกับแฟนหนุ่ม คือจอห์นสนอฟสกี้ วัย 39 ปี ได้สังหารหญิงสาวคนดังกล่าว ด้วยความที่เธอสามารถเล่าถึงเรื่องราวขณะพบศพให้กับเจ้าหน้าที่อย่างละเอียด ทั้งสองจึงถูกแจ้งข้อหาในทันที โดยจอห์นให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ก่อเหตุแต่อย่างใด ต่อมาที่ห้องน้ำในท่ารถใกล้กับจุดเกิดเหตุ ปรากฏข้อความว่า กูนี่แหละที่ได้สังหาร กูนี่แหละที่ทุบเธอจนตาย ได้ล่วงละเมิดเธอ และชอบมันด้วย ใช่กูป่วย แต่กูสนุกสุดๆไปเลย มีการจับแพะถึง2คน ดังนั้นกูจะสังหารคนอีก จากนั้นมีการลงลายเซ็นเป็นรูปวงกลม มีการวาดตาวาดปากกำลังยิ้ม ทีแรกมีหนังสือพิมพ์ไม่กี่ฉบับนำเสนอข่าวนี้ แต่หลายคนไม่ให้น้ำหนักมากพอ ขายเป็นเรื่องไร้สาระ แม้พาวริแนกจะกลับคำให้การในชั้นศาลด้วยการปฏิเสธเรื่องการช่วยแฟนสังหารคน แต่เราลูกขุนก็ตัดสินให้เธอในข้อหาร่วมกันฆาตกรรมหญิงสาว ต้องโทษจำคุก 15 ปี ส่วนแฟนหนุ่มถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ในเวลาต่อมา ทั้งสองถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำ หลังพบหญิงสาวถูกฆาตกรรมเป็นจำนวนมาก ข้อความในห้องน้ำนั้นได้รับการพิจารณาอีกครั้ง สุดท้ายพบว่าพาวริแนกแต่งเรื่องขึ้น โดยเอาข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์ที่อ่าน และเหตุผลที่แจ้งตำรวจแบบนั้น ก็เพื่อหนีจากแฟนหนุ่มที่ชอบทำร้ายร่างกายเธออยู่เป็นประจำ วันหนึ่งมีจดหมายส่งมาถึงนักข่าวในรัฐโอเรกอน ก่อนจะถูกส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ข้อความจดหมายนั้น ย้ำว่าตัวเองคือฆาตกรตัวจริงที่ได้สังหารหญิงสาว พร้อมให้รายละเอียดเชิงลึก ที่มีแต่นักสืบเท่านั้นที่จะทราบได้ คนเขียนย้ำว่า เขาได้ก่อเหตุสังหารหญิงสาวไปอีกหลายศพ สุดท้ายลายเซ็นของจดหมายปรากฏภาพวงกลม มีดวงตาและปากกำลังยิ้ม เหมือนกับที่ตำรวจพบในห้องน้ำของท่ารถเมื่อหลายปีก่อน ทุกอย่างจึงถูกเชื่อมโยงกันอีกครั้ง ข่าวนี้นักข่าวจึงตั้งฉายาให้กับฆาตกรรายนี้ ตามลายเซ็นที่เขาลงชื่อว่า นักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้ม วันที่ 11 มีนาคม ปี 1995 ตำรวจพบศพหญิงสาวถูกนำมาทิ้งไว้ริมถนน เมื่อทราบชื่อทุกอย่างแล้ว สิ่งแรกที่ทำคือตามหาแฟนหนุ่มของผู้ตาย ก่อนจะพบตัวคีธฮันเตอร์เจสเปอร์สัน เมื่อคุมตัวมาสอบปากคำ ชายหนุ่มก็เปิดปากรับสารภาพทันทีว่า เขาคือคนฆ่า เขาถูกคุมตัวมาดำเนินคดีอย่างฉับไว แต่ในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ตำรวจได้รับจดหมายจากคีธที่เขียนถึงน้องชาย โดยบอกเล่าว่าได้สังหารหญิงสาวไป8คนด้วยกัน ตำรวจจึงค้นหลักฐานและเข้าไปสอบปากคำชายหนุ่มร่างใหญ่ในเรือนจำ คีธเปิดปากรับสารภาพแทบจะทันที ทั้งยังอ้างว่าได้สังหารผู้หญิงไปถึง160คน แต่ก็มีหลักฐานดำเนินคดีเพียงแค่8รายเท่านั้น ดูเหมือนการเป็นฆาตกรต่อเนื่องของคีธจะสร้างความชอบใจให้เจ้าตัวเป็นอย่างมาก เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อ พยายามจะเขียนแนะนำวิธีการเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ชายหนุ่มเรียกตัวเองว่า นักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ ศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตคีธเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อมาก ที่เขารอดพ้นโทษประหารมาได้ ขณะอยู่ในเรือนจำมีสื่อจำนวนมากอยากสัมภาษณ์เขา จนทางเรือนจำต้องยกเลิกการสัมภาษณ์แบบเจอหน้า ขอให้เป็นการพูดคุยทางโทรศัพท์แทน คีธยอมรับว่าก่อเหตุสังหารหญิงสาวทั้ง8คนด้วยตัวเอง และเป็นคนเขียนตัวหนังสือที่ห้องน้ำในท่ารถ เป็นคนเขียนจดหมายถึงสื่อ เขายอมรับว่าศพแรกเขาจีบหญิงสาวที่บาร์ก่อนจะพาเธอกลับบ้าน แล้วล่วงละเมิดเธอ และได้บีบคอเธอ จากนั้นก็กลับมาดื่มเบียร์ที่บาร์อย่างสบายใจ เมื่อร้านปิด จึงนำศพหญิงสาวขึ้นรถไปทิ้งนอกเมือง นี่คือลักษณะที่เขาทำหลายครั้ง การเข้าไปพูดคุยกับหญิงสาวแปลกหน้า จีบเธอ รับขึ้นรถแล้วพาไปสังหาร รูปแบบการสังหารคือ บีบคอให้ตาย คีธมีรูปร่างใหญ่มาก เขาพบว่าการฆ่าด้วยวิธีนี้ มันเหมาะสมกับตัวเองที่สุด เวลาลงมือกับเหยื่อรายที่สองและเหยื่อรายต่อๆไป จึงใช้วิธีนี้เสมอ คีธเผยว่าการสังหารนั้นเกิดขึ้นหลังการหย่าร้างกับแม่ของเมลิซ่านั่นเอง มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของชายคนนี้ คีธเคยฝากไปบอกญาติคนตายว่า เสียใจนะ จริงๆก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอก เราลืมมันไปได้ไหม นักข่าวที่สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ถึงกับช็อก ลืมมันไปได้เหรอคะ ใช่ครับ ผมก็อยากย้อนเวลา แต่มันทำไม่ได้ มันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อตรวจประวัติคีธพบว่า เกิดที่แคนาดา มีวัยเด็กอันยากลำบาก ถูกพ่อทุบตี ไปโรงเรียนก็โดนรังแก เพราะความอ้วนเทอะทะ ชีวิตก็เหมือนกับฆาตกรต่อเนื่องหลายคน ที่มีปูมหลังเลวร้าย แล้วชอบไประบายด้วยการทรมานสัตว์เล็ก เช่นการฆ่าแมว พออายุได้ 5 ปี คีธก็ทำร้ายร่างกายเพื่อนนักเรียน2 คนด้วยกัน ชายหนุ่มไม่ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย พอเรียนจบม.ปลาย ก็แต่งงานแล้วทำงานเป็นคนขับรถบรรทุก มีครอบครัวอบอุ่น มีลูก3 คน เมลิซ่าเป็นลูกสาวคนโต ระหว่างนั้น คีธมักจะชอบทรมานและฆ่าแมวเป็นประจำ นั่นเป็นสิ่งที่ลูกๆเห็นและหวาดกลัวมาก ผ่านไป 15 ปี การแต่งงานจบลงที่การหย่าร้าง ทำให้คีธหันมายกระดับจากการฆ่าแมว เป็นการสังหารคน เขาสังหารหญิงสาว 8 คนในเวลา 5 ปี ก่อเหตุไปทั่วอเมริกา จนโดนจับกุมตัวได้ในที่สุด ช่วงเวลาเป็นฆาตกรต่อเนื่องนั้น คีธมักจะมารับลูกๆไปเที่ยว และนอนค้างที่บ้านเป็นปกติ ลูกๆทั้ง3คนเติบโตมา โดยรู้ว่าพ่อน่าจะมีความลับอะไรบางอย่างซุกซ่อนเอาไว้ เพราะบางทีเขาพูดเรื่องการฆาตกรรมอย่างไรไม่ให้ถูกจับได้ มันทำให้ลูกๆกลัว แต่ก็ไม่มีใครคิดอะไร เพราะนี่คือพ่อที่รักพวกเธอ อย่างสุดจิตสุดใจ จนกระทั่งความจริงปรากฏ ในเรือนจำ คีธใช้เวลาว่างวาดรูปศิลปะ ส่วนใหญ่เป็นรูปปีศาจ เขาไม่ขายเอากำไร แต่ผลงานเหล่านั้นถูกนำไปเปิดขายในเว็บไซต์ ด้วยระบุด้วยว่า ถูกรังสรรค์โดยนักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้ม เมลิซ่าโตมาด้วยความปวดร้าว เมื่อรู้ความจริงเกี่ยวกับพ่อของตัวเอง พอเรียนม.ปลาย ทุกคนในโรงเรียนรู้ดีว่าเธอเป็นลูกใคร พ่อแม่เพื่อนสั่งห้ามให้ไปยุ่ง ห้ามพูดคุยหรือคบหา เธอใช้ชีวิตอย่างทุกข์ระทมด้วยการกระทำของพ่อ อย่างดีที่เมลิซ่าและน้องๆ พอจะตั้งหลักได้สามารถมีชีวิตปกติสุข เมลิซ่าแต่งงานกับสามีที่ดี มีลูกสาวน่ารัก วันหนึ่งลูกกลับจากโรงเรียนอนุบาล แล้วถามเธอว่า ทุกคนก็มีพ่อด้วยกันทั้งนั้น แล้วพ่อของแม่อยู่ไหนคะ นั่นเป็นการเปิดประตูแห่งความลับ ที่เมลิซาปิดขังไว้หลายปี ถึงตอนนี้ เธอต้องเลือกว่า จะเปิดมันออกมาอีกครั้ง หรือขังมันไว้แบบเดิม หลังจากครุ่นคิดถึงคำพูดของลูกสาว ในที่สุดเมลิซาจึงเลือกเผชิญหน้ากับมัน ด้วยการย้อนกลับไปสำรวจความเจ็บปวด และเริ่มให้สัมภาษณ์กับสื่อ พ่อของเธอคือปีศาจ นี่คือสิ่งที่ครอบครัวของเหยื่อประณามไว้ พวกเขาไม่เข้าใจว่า ทำไมคีธถึงไม่ถูกประหารชีวิต พันที่เมลิซาออกสื่อ จดหมายจำนวนมากก็ถูกส่งมาให้กำลังใจเธอ ลูกสาวคนโตของคีธ ตัดสินใจเดินทางไปพบครอบครัวเหยื่อ เพื่อรับฟังความเจ็บปวดจากการกระทำของพ่อ หลังจากนั้นเมลิซาเริ่มเขียนหนังสือถึงชีวิตที่มีพ่อเป็นฆาตกรต่อเนื่อง หนังสือได้รับความนิยมอย่างดี ครอบครัวของเหยื่อนักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้ม ต่างเห็นใจและเข้าใจเธอ เมลิซามีกำลังใจขึ้นมา หลังจากการปลดปล่อยความลับอันน่าละอายออกมา ไม่นานเธอก่อตั้งเครือข่ายที่มีคนร่วมกว่า 300 คน ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวเหยื่อที่ถูกฆาตกรต่อเนื่องสังหาร บางครั้งมีลูกของฆาตกรสุดโหด เขียนมาขอบคุณหนังสือของเมลิซา ว่ามันทำให้ลูกๆของฆาตกรต่อเนื่องหลายคน มีแรงใจในการดำรงชีวิตต่อ เพราะเมลิซาคือตัวอย่างที่ทำให้คนที่มีพ่อเป็นฆาตกรต่อเนื่องนั้นเข้มแข็ง จากเคยคิดฆ่าตัวตาย ก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ กล้าบอกเล่าเรื่องราวความเลวร้ายของพ่อตัวเองออกมา สำหรับเมลิซาแล้ว เธอชั่งใจอยู่นานว่า จะไปเยี่ยมพ่อในคุกดีหรือไม่ จนกระทั่งวันหนึ่งเธอได้คุยกับปู่ ซึ่งเล่าว่าตัวคีธฝันถึงการฆ่าลูกๆของเมลิซา มันปลุกคำถามที่มีมาตลอดว่า พ่อเคยคิดจะฆ่าเธอและน้องๆบ้างไหม นั่นทำให้เธอตัดสินใจไม่ไปพบพ่ออีกต่อไป เธอจะไม่มีวันให้เขาเอาชนะเธอได้ หลังผ่านไปหลายปีที่เมลิซาพยายามต่อสู้ จนยอมรับความจริงได้ว่า DNA พ่ออยู่ในตัวเธอส่วนหนึ่ง แต่ไม่มีวันที่ลูกสาวคนนี้ จะเดินตามรอยความโหดเหี้ยมอย่างแน่นอน เมื่อหนังสือของเมลิซาโด่งดัง คีธเขียนจดหมายมาหาลูกสาว บอกว่าตัวเองคือพ่อที่ดี แต่ถ้อยคำในจดหมายนั้น คีธไม่เคยขอโทษกับความผิดที่ก่อเลย เขาบอกเพียงว่า มันคือการตัดสินใจพลาดเพียงแค่8 ครั้ง นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกการฆาตกรรม และการตัดสินใจที่ผิดพลาด พอได้อ่านจดหมายนี้ เมลิซาก็สรุปเรื่องราวของพ่อตัวเองได้ว่า ฉันไม่เคยรู้สึกใกล้ชิดกับครอบครัวเหยื่อมากขนาดนี้มาก่อน ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะได้รับความยุติธรรมเพียงพอ แต่อย่างน้อย ฉันก็แน่ใจว่า พ่อได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่แล้ว ที่ซึ่งเขาจะออกมาทำร้ายใครไม่ได้อีกต่อไป ฝากกดติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ